ปางมาปางต้นของครู่ได้นี่
อ้าคู่ออกมาได้
ต้นของครู่แบบงามแท้เด้ ไปทายหันไป ไปทายหัน
โอ้ค่ะออกไปดูเนี่ย
ไปออกไปลูก
พี่อย่าบอกนะ
ของครู่
นี่ต้นไผ่
ทายให้ได้คู่ด้วย
อุ้ยก้อย
เอาออกไปต้นเด้อต้นไผ่ต้นมันเด้ออย่าปลูกหลาย นี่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 จังสินี่ ปลูกต้นเดียวครับปลูกต้นเดียว
หนึ่ง อย่าทำอะไรมึง นี่อย่าไปอย่าไป ทายคู่ทายคู่
ปลูกต้นเดียวครับ หลุมนึงนี่หลุมละต้นเข้าใจปะ
คิงอย่ามาบัง
ปลูกไม้ปลูกไม้แล้วนะนี่ต้นนี้เขาเอาออกนะนี่ นี่
ยิงออก
อ่ะเอาปลูกซื้อนั่นน่ะเด้อ อ่ะอ่ะ
ก็เอาออก นี่ต้นเอียง
ต้นนี้ปลูกโอเค
เอามานี่
เร็วเร็วเร็วปลูกเข้าไป
ต้องปลูกไม่แหละไม่บานผู้กับปลูกได้ผู้
ไปปลูกคนเฮ้ยบักจกตีบักจก
ก็ต้องปลูกไม่มันวะเสร็จตัวไหนวะ
หนูหนูเอาต้นไม้มาอีกลูก
ว้า อยู่ป่า
นี่ดิสองต้นนะปลูก
วันดีมันมีต้นหมากอันนั้นหมากน้อยๆอ่ะ
นี่นี่สองต้นนี่ขุดปลูกหน่อย
เราเอาเป็นต้นเดียวใช่ไหม
ครับ
ไม่เสียนะ
แล้วนั่นแบ่งออกนั่นน่ะ
หืม
แบ่งออกถอนออกขึ้นถอนขึ้นเออนี่มือเออเอาออกมันได้ตั้งสามสี่ต้นหมดอ่านี่เอานะ เนี่ยมาโนดมา
เอล
มาเถอะตามมามาโอทีมาพอแล้ว กระจายออกไป
ผู้ค่ะอันง่ายๆนี่เลย
เดี๋ยวไปปลูก โนดไปปลูกตัวนั้นขยายออกไป
เอลออกออก
อ่าโนดปลูกนั่นอีกตัวนึงนะอ่ามองนั่นนะ แอลปลูกไปที่ที่หมดนะ เออ
มึงค่ะมึงเลย
เดี๋ยวยังไม่ได้คน
รถอัตนิปู เออเออไปไป มันหายไปปูได้ที่ไหน
ต้นนี้แบบสามันบ่นี่
ต้นซ่าอะไรพวกครับ
สามันบ่เอาออกบ่ เนาะ
เมื่อไร
ซ่ามาเกี่ยวมาใส่
พวกเราจะสูบกัญชา
อ่า
อย่าไปหาเด้ออย่าไปหาอะไรเขาสูบกัญชาเด้อเขาเต็มเด้อ
ขยายออกกัน
ไอ้กลัวนะ เราแหงเจ็บเจ็บอยู่ เตะกู กูค่ะพ่อละบ่มองนี้มันคือจี
หลุมนี้พอแล้ว
กูค่ะมัน
นั่นเขาไปปลูกมองนั้นนะผู้ใดจะปลูก
ลูกเขาเหยียบเลย
ฮะ แล้วกลับไปไหนไปไหน เออเออแล้วปลูกมองขานั่นนะ
อี
พอแล้ว หลุมนี้พอแล้วบัดมันไงกับเต็มนี่แล้วบัด
กูละเปื้อน มาบังแดดให้เขาเนี่ย
เขาสั่งว่าต้นละเดี่ยวกูต้องทำตามเขาสั่ง อ่ะ
<laughs> มันค่อยแตกเร็วครับ ข้าวเดียวมันก็สวยไป
ค่อยเอ็นลงมา โอ้ย
อันเดียวกูต้องไปไหนอ่ะ
อยู่นี่นะครับ
ไหนอ่ะ ต้อง
บาง ถ่ายด้วย ได้อยู่ไทย
เล็กหน่อยปลูก
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ไปถ่ายแบบปหาด้วยไป กู้ค่ะไปถ่ายแบบ
เขาเจอกัน
มานี่นี่เข้านี่ คู่ไก่ฝากถ่าย
แนวนี้แล้ว
เรียบร้อย
เออ
ถ่ายต้นไม้
เออซ้ำนั่นน่ะ
หนูถ่ายแล้วถ่ายหน่อยดี
บ่ต้องคนเลือด ผู้พูดเองผู้พูดได้อยู่หรอกแต่ว่าผู้อยากให้เขาเจ้าซอย
หนึ่งเอาไปลงยูทูบ
เออครับ
ไผบ้านย่ำไหนไผสิพาปลูกกล้วย ฮะตัง
อันนี้ครับ
ถ้าปลูกกล้วยเขาปลูกหยังอ่ะ
ต้องหาพันธุ์กันครับ
หาบริเวณปลูกเขาต้องมีปลูกหมู่เขาเฮ็ดผู้เดียวเขาอยากย่านคนบ่า
ค่ะ
เอาบัวละจกสองจกกับพ่อ
ใครบ้าง
ไอ้แพท
ก็นี่ขาดหยังฮะ
คู่ค่ะคู่สิไปอาเสียงเอาวะ
เอาคิวต่อ ขุด
ตัวนี้สวยแล้ว
เสียงซุ่มเฮาเด้เจ้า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 อยู่
เอาเอาเอาพอพ่อให้ไอ้แพทเข้าบ้านนี่
มากไป
โอ้ย
นี่เห็นไหม
เอาไปขุด
มองหันพ่อแล้วบ่นอน
โอ้ยมึงก็แค่นี้ลง
แอมจับแอม
เออ
ฟังนี้พ่อแล้วครับ
ต้นอะไรน่ะโก้
เอาเอาเอา
ใช่ครับ
นี่
ซอยกันซอยกัน
ฟักผมครับปลูกไปเลยครับ มันมานำ
<laughs> ตองเอาไปกินนะตองโตได้หลาย
เล็กน้อยปลูกให้มันปลูกไปเลย
เอาซอยกัน
ชอบอายตอง
ซอยกันซอยกันเร็ว
คู่ค่ะเดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูเอาของเล่นไปเก็บ
ครับครับ
ไปเอา เร็ว
โอเคแล้วครับตัวนี้สวยแล้วแปลงนี่
เนี่ยอย่าไปเล่นนะเนี่ยว่าให้เล่นนั่น
อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ถือปุ๋ยนี่เขียวเต็มเลย
เขาสิเฮ็ดปุ๋ยหมากมาให้เขาสิเฮ็ดฮอร์โมนไผ่มา
ครับ เอาไว้ปลูกแปลงพี่ครับ
ว่ามา
กล้วยสุดยอดเลยวะ
เอาไอ้แพทจัดการมานี่ต่อ
ยังคู่ค่ะ
แบ่งกันแบ่งกันเร็ว
หนึ่ง
ตัวนี้รดน้ำที่ละลูก
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วให้ไอ้แพทจัดการมาเออ
เฮ้ยเฮ็ดไปไปมันมึงจึงโหลด
เออ
ตัวนี้รดน้ำนะลูกตัวน้ำห้าวนี่เอาใส่ละ
มึงเอาไปถีบแล้ว
เอาสายยางมาใส่ตัวน้ำห้าวลูก
พี่ โอเค
สอนมันแน่ สอนมันแน่เออ เออสอนแน่สอนแน่เออเอาได้แล้ว
อืมแดดแรงแดดมันแรง
สอนมันแน่
กวดดีป่ะกวด จับย่อขึ้นนี่สิแม่งเต็มเสือเลยเบาๆเบาๆไอ้แพท
สอนมันแน่เบาๆ
ป้าเด็ก
สอนมันสอนมันสอนมันเร็วๆไอ้ก็สอนน้อง
ดินสวยอยู่แล้วนี่ดินดำครับ
ออกออกจังหวะ เอาพวกนี้เก็บสายยางเลย เอาสายยางไว้ไว้เขาเอาเอาไว้ข้างในแล้ว
บ่โหดก่อนเนี่ยพี่ตอง
บ่มีอยู่ ตอนตอนนี้มันขาดอะ
เอามาลงตัวนี้เด้อสายยาง
หาทางนู้นยังบ่ได้ผ่าน
โอ้ยไอ้แพท เมืองเมืองเมือง นี่
เออคู่กับเฮ็ดคือกันน่ะนะ
โอ้โหยังซับเลย กูตอนนี้สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวผมขา
น้องไม่ของมาได้แล้ว
เขียนสาวกับมืองูกับ
เออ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 
เดี๋ยวพวกเขาซามัน
โอ้ยอย่าถ่ายสิ อย่าถ่ายเขาร้องเพลงสีหัวขืน นั่นนั่นเธอจะไปอ่ะ
ก็หาผู้ไกลฝังมาถ่าย
ไอ้ไม่ มามาเสียบให้แน่นี่
จะได้ซับอีก
บัว
เอาคือบ่
เอาสายยางใจแล้วลูก
ลวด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 มามา
ไม่ถ่ายยังไง
มันตามลวด
หืมผู้ไกลฝากถ่ายจะลง YouTube
เอาคือบ่พอสามซ่า
เอาเขาจะเอาบีบให้ได้เมื่อกี้
สามกีกมันที่
อืม
หนึ่งเอื่อยลาว
อืม
พวกกันที่ไปโรงเรียน
โอ้ขาดที่ใส่วะ เข็มขาดที่ใส่วะ
ตัวนี้จะออกเลย
ออกเลยครับ
นั่นพุดออกมานั่นแล้วป่าจะไปปลูกต่อ
ไปเอาเนื้อหนาของ
พุดอันออกมา
เอาออกเลยตัวนี้
ต้นดอกเข็มออก
เอา ไม่มีไฟซอยเลยป่ะ โอ้ย
ย่านใจเดือน
เหรอ
เมื่อกี้มันก็ฝืน
กระเทียมติดมาน้ำตี
ไม่จะตัว ไปไปแล้ว
เอาให้คู่ไก่ ต้นไหนลูกเอามาลูก
อ้างู
จะไปหาตัวตัว เอาคู่ค่ะ กระทอนน้ำ
ค่าค่ารับ
ก็กระโดดเพราะว่าเขาอยาก
พอแล้วครับนี่ครับอร่อยมากเลย ต้นนี้เบียร์หน่อย
จะเหยียบเลยนะ
แค่เดียวแล้ว อ่ะพอแล้วปลูกได้ปลูกได้ มามามาเร็ว
ไม่ต้อง ปูก็ปูไปกับฉาบ
เยอะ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 ไป
ฉาบอีหยัง
ดึงมา
ขอท้ายนี่สิ
มันจะเปียกน้องเขา
โอ้เปีย
ล้างโจ๊กให้กูนะ เอาโจ๊กมาล้างนะ
พอแล้วเก็บไว้
เอาโจ๊กมาล้างนะ
อะไรก็
อาบน้ำให้มูวันเด้อมัน
ไปไหมเซี่ยว
อืม
เหม็นทายกูมา
แฝงแล้วกันเอาจักต้น
ไอ้ลูกมา
ไปเอาจักต้นเลย
ทำอะไร
ปลูกให้เรียบร้อย
เหม็นแวว
เอาจักต้น
ไฟเค
หนวด
เอาจักต้นเอาจักต้น
ไฟเค หัวแอลเฮ็ดเหม็นแวว
ย่านหมดอยู่แล้ว
ไฟเค
เอาทั้งพี่
พี่
ปลูกเลยมันมีหากอยู่
เอาพี่เอาพี่เอา
อาบน้ำให้มูวันเด้อมันเหม็น
กวาดดินแล้วก็ปลูก
เขากับหาหมองที่
เอาลงมือแล้ว
เดี่ยว
ไหนวะเราคือแก่
อ้าวเที่ยวไว้
อ่า ต่อยกันคนละไม้ละมือ
เดี๋ยวยังมันเดี๋ยวของโรงเรียนเลยนี่คะแนนถือว่าบา
แอล
อยู่บ้านท่านเดียวกัน
ไม่เจอกับน้องได้
ผมมาไม่ได้ทุกคน
หันไปยังไม่ให้ทาย
บ้านต้นละไก แบบเดียวกันบ่ อยู่บ้าน
น้อยไปเปิดน้ำมันเลย ตัวนี้ก็หนึ่งหนึ่งข้อเลยเลยนะ ไปไปไทยสวนยาง
โอเค
เอา ไป เมียวเมียว เมียวก็มิ่งไปตามคุณครูเด้อถัง
กูไกลไปไหน
เอา
ถ่ายอยู่ไหนบ้างครู
ไปสิมานะกู
ไป วิ่ง
ผู้ใส่อยู่ไหน เอ้า หรือเอาบ่
ถ่ายหน่อยฉีกัน ขอถ่ายสักเจ็ดละกันนะ โอ้ยถือเกือบตำ โรงเรียนมีพันกว่าคนนะวะ แต่ข้อนี้ของเนี่ยเขาเรียนก็เป็นแฟนกันแท้กันนะ
อืมพูดดอก
ห่อดอกไม้คุณซื้อปลูกแค่นี้
เอล
ต้นนี้เสียไปปลูกหนังเรียนบ่
ค่ะ
เฮ้ยแบบง่ายมันนี่
ย่านคู่โกฮะเอาแต่สีเหลืองได้ก่อนได้บ่
มาคู่ค่ะ
สู้ไปก่อนหมูอ่ะหยุดหยุดหยุดตะลุม ไปเลยวัน
ครูค่ะที่บอกต้นนี้ไปปลูกนี่นี่ไง
นี่เยอะๆสำ
ตัวใหญ่จะฟ้ามันอันนั้นเลย
ว่าตัวไงเอาโหลมันจังสวย
มันจวน
มันจะ
ต้องเอาโตกำลังออกดอก
เอาตัวนี้ไปปลูกมันจะงาม
อ่าไปใครจะไปนี่ได้ตั้งเยอะนี่ไป
ๆครูค่ะตัวนี้ไปปลูกเดี๋ยวบอกนี่มันสวยนี่
ตัวนี้ก็งามคือกัน
เอาสิมื้อหน้าคู่จะเอาในมันไปวานมันก็สิเกิดแซมขึ้นมานะลูก เหมืองนี่คู่สิเสียสละต้นนี่ให้นะโรงเรียน
ต้นไหนต้นไหน
นี่เด้นี่กำลังออกดอก
เอาต้นสวยๆนะเด้อ
มันสิออกดอกไว้ย้อนของคู่
เออคู่ความหนูอยากได้ตัวนี้
บอบอบอ
มันงาม
เดี๋ยวต้องต้องถามซุ่มคู่โกสองพันซุ่มอื่นที่นอกจากของ
อาลูบี
จับก้นมันจับก้นมัน
ตามตัวแบบเดียวมา เก็ตเก็ต ฮึบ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  ผสมโม ผสมโมสมพลัง ผัดลมกับบอปีด สมัครแกสมัครแกปสองเดี๋ยวนี้ปสอง คุณครู ไหนไหนดู นี่ โอ้สวยดิ โรงเรียนเราก็สวยคือกันดิ
ไปคุณนายตื่นสายไปนั่น ไปอีกลูกไปจะไป
ขอบคุณมากขอบคุณมากพระเจ้าเด้อคุณครูหมดก่อน อันนี้เป็นพันธุ์สวยเลยนะครับบัง
มันพันธุ์เดียวกันเบิดบ่
ครับ
หรือมีหลายพันธุ์ปนกันมานี่
ของผมดอกเหลืองไงครับ
อืม
ครับ เป็นดอกเหลืองไงพอดีมาสมกับดอกแดง
ใหญ่ก็โตอยู่มองทางขึ้นบันไดบ่
ครับ แต่ถ้าว่าอันบ่ได้หัวหน้าดูกันซ้ำกันนั่นละ
มันก็น้อยเนาะ
ครับ ได้
เฮาใส่ฝุ่นดีดอกก็ใหญ่เนาะ